สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ Bug Report แบบสั้นๆ หรือว่าแจ้ง report ปัญหาภายในเกมนะฮะ ซึ่ง อีกหน่อยก็อาจจะมีไกด์เป็นเป็นรูปเป็นร่างยาวกว่านี้ แต่นี่คือสอนไว้ก่อนสำหรับคนที่ต้องการจะ report ปัญหาเกม เพื่อให้มันได้การแก้ได้รับการแก้ไขจริงๆนะฮะ อย่างแรกนะฮะ เราไปที่ Battlestate Launcher เราก่อนแล้วเราก็กดไปที่ Report Bug นะครับ พอมาหน้า Report Bug แล้วเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องเลือกก็คือเกี่ยวกับบั๊กเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางเทคนิค เกี่ยวกับเรื่องโปรไฟล์เกมของเรา เกี่ยวกับเรื่อง อันนี้เป็นเกี่ยวกับ gameplay นะ ก็คือปัญหาภายในเกม อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง launcher ก็คือตัว launcher ตัวนี้เลย อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็ mod ด้วยแหละ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง flea market ครับ ส่วนอันล่างสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ report คนที่ ใช้ hack นะครับ หรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นใดๆก็ตาม โดยปกติแล้ว ถ้าเราไม่รู้จะเลือกอะไรให้เลือกปัญหาทางเทคนิคไว้ก่อนครับ แต่ถ้ามีโอกาสเลือกได้สมมติเป็น patch patch ใหม่ที่ออกมาเนี่ยมีปัญหาทางด้าน gameplay ก็เลือก gameplay เนี่ยฮะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนใช้ hack ก็เลือกคนใช้ hack เนาะ ซึ่งเราจะต้องใส่ชื่อคนใช้ hack ไปด้วยอย่างเช่น แฮกเกอร์ก็ใส่ไป แล้วก็อธิบายไปว่า อ่า raid code อะไร อ่า สมมติ raid code นี้ ใช้ hack แบบไหน ซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะมีแปลกันมาอีกที แต่จะใช้ wall hack อ่า อาจจะเป็น aimbot อะไรก็ว่าไป พยายามเขียนตรงนี้ให้สั้นที่สุดนะครับ ไม่เกินสิบคำ เพราะเกินมัน มันทำให้การ report มัน มันไม่ คือคนต้องมาอ่าน แล้วเขาก็จะไม่ค่อยอ่าน ถ้าเกิดมันยาว นั่นแหละครับ จริงๆก็อ่านแหละ แต่เขาจะไว้ทีหลัง โอเค คราวนี้เกี่ยวกับเรื่องการ report bug gameplay นะครับ ประเด็นหลักๆ เวลา report bug gameplay เนี่ย คือเราจะต้องมี log ต้องแนบ log ไปด้วย ซึ่งบางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ log แม่งมีเยอะแยะเลย เราไม่รู้ว่า log อันไหนเป็นแบบไหนบ้าง log จะมีการแยกหลาย ๆ แบบนะครับ จะมีเกี่ยวกับ log ที่ เป็นการเล่นในเกม เป็น log ของ launcher เป็น log ที่เกิดขึ้นเวลาที่เกมดับ แล้วก็เกี่ยวกับ screenshot ในเกมที่ถ่ายไว้ นะฮะ เพื่อให้เลือกได้ว่า เอ้ย อันนี้คือปัญหา อันนี้คือ screenshot อย่างแรกที่ต้องใส่คือวันที่ครับ เราโดนตอนไหน อ่า อันนี้ก็รวมถึง hack ด้วยก็คงเลือกเวลาด้วย นะฮะ อย่างที่สองเนี่ยครับ จะต้องเลือก log ให้ถูกอัน ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับในเกมนะ เลือก log ให้ถูกอันเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นอันไหน อ่า นี่แหละครับ log นะฮะ มันจะมีวันเดือนปีที่เราเล่นนั่นแหละ นะ แล้วชั่วโมงนาที แล้วก็วินาที แล้วก็เวอร์ชันเกม อ่าแล้วคุณจะถามว่าอ่ะ ชั่วโมงนาทีวินาทีนี่คือตอนไหน คือตอนเริ่มเกมหรือตอนจบเกม หรือว่าตอนอ่าเริ่ม raid หรือจบ raid หลักๆนะครับ วิธีการเก็บ log นะครับ มันจะเก็บแบบ ตอนเริ่มเกม ไปจนถึงตอนที่เราปิดเกมเลย ดังนั้นถ้าเกิดเราเจอ hack หรือเจออะไรในระหว่างหนึ่งใน raid แล้วเราไม่ได้ออกเกมอย่างเงี้ย เราก็ควรจะบอกไปด้วยว่า อ่ะ เริ่มเจอตอนไหน หรือว่า อ่า อาจจะบอกไปว่า raid code อะไร เพื่อเนื่องจากตรงเนี้ยมันมี raid code ข้างในบอกหมดทุกอย่างละ เราก็แค่ต้องเขียนไปบอกว่า raid code อะไรแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการ report แบบไหนก็ตามนะฮะ โอเค งั้นให้ดูอีกรอบหนึ่ง log วันเดือนปีแล้วก็ชั่วโมงที่เริ่มนะฮะ จนถึงคือชั่วโมงที่จบมันจะมันจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มีการเอามามาใส่ในนี้ เมื่อเราเลือกไปแล้วสมมุติตรงนี้บอกว่ามีปัญหา อะไร อ่ะ ปาระเบิดไปแล้วมันไม่มีเสียง อ่ะ silent grenade แล้วก็ใส่ raid code ไป raid code หนึ่งสอง เอ บี อะไรก็ว่าไป เจอวันนี้เวลากี่โมงกี่โมงก็ว่ากันไปใส่ไปปุ๊บ แล้วก็ใส่ log ไปสมมติผมเกิดขึ้นตอนนี้ก็ใส่ log ตรงนี้ไป launcher log ไม่ต้องใส่ครับถ้าเกิดเป็นปัญหาภายในเกม crash dump คือถ้าเกิดเกมเราดับด้วย เราก็กดไปด้วยอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นบอกวันเวลา นั่นแหละฮะ ส่วนอันนี้ถ้าเกิดมีภาพอะไรที่สำคัญนะครับ อย่างเช่นบางครั้งเนี่ย คนเรา หมวกมันกลายเป็นปืนอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดเข้าไปได้ด้วย เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถกด submit ไป แล้วมันก็จะส่ง report ไปให้เลยครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ หรือว่าถามใน Discord อของเราได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่เสียเวลามาดูกัน แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยทุกคนที่มี การอยากทำ Bug Report เพื่อให้เกมมันเสร็จสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ